สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็มาเจอกันกับเจ๊ตุ๊กตาการยางอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาจะพาทุกท่านมาดูวิธีการประกอบยางในและรองคอของรถบรรทุกขนาดเล็กนะจ๊ะ ยางผ้าใบเด้อพี่น้องเด้อ เป็นยางผ้าใบกระทะเหล็กแบบมีคิ้วนะจ๊ะ อันดับแรกเราก็สิยัดยางในเข้าไปเด้อพี่น้องเด้อ คอยยัดเข้าไป นี่เห็นบ่เห็นบ่ แต่ว่าก่อนยัดเข้าไปเราต้องเอาอันประแจแหวนมาขันจุบยางเข้าไปก่อนเด้อพี่น้อง ยางแบบนี้สิใช้เป็นจุบยางยาวๆเด้อพี่น้องเด้อ จุบยางทองเหลืองยาวๆ เพราะว่ามันเป็นกระทะเหล็กเนาะจ้าเนาะ แล้วก็มีคิ้วพร้อม บัดนี้เขาสิมาใส่รองคอ รองคอก็สิมีรูเด้อจ้า ถ้าบ่มีรูเราก็เจาะรูให้เพิ่นเนาะ นี่ก็สิยากแน่พี่น้อง ทุลักทุเลแน่จักหน่อย หลังจากนั้นเราก็บีบมุมบนมุมล่างเข้าหากันนะพี่น้อง ให้มันแบบว่าโอบๆยางในไว้น่ะนะ คอยงัดคอยแงะคอยเฮ็ดไปเนาะพี่น้องเด้อ ขั้นตอนนี้ก็สิยากแหน่จักหน่อยจ้ะ ถือเส้นง่ายก็ง่าย เส้นยากก็ยาก ถ้าถือเส้นรองคอแข็งนี่ อู้ยพี่น้องเอ้ยบ่อยากพาก เจ็บมือก็เจ็บ เล็บก็ฉีกพร้อม นี่เส้นนี้นี่รองคออ่อนแหน่จักหน่อย แต่ปานนั้นก็เฮ็ดยากอยู่พี่น้อง นี่ปวดเอวปวดเอว เราก็ย้ายหม้องพี่น้อง เอา ยกไปจักหน่อยพี่น้อง คอยบีบเด้อจ้าเห็นบ่ รองคอมันสิโอบยางในไว้บ่ให้เราเห็นยางในเลยเด้อจ้า นี่ แล้ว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 ก็สิวางไว้ให้ช่างเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เอา มาบัดนี้ วางลง เอา โอ้ยเพิ่นออกมาอีกพี่น้อง เอายัดเข้าไปใหม่จ้า ยัดใหม่ยัดใหม่ การทำงานก็สิประมาณนี้ล่ะจ้า ยุ่งยากวุ่นวายแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่เข้าแล้วเข้าแล้วเรียบร้อยก็จงไว้ให้ช่างเพิ่นประกอบจ้าบัดนี้ เฮาบ่เฮ็ดเด้อมันปวดเอว มาคลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย